อบ
มามามาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกัน
อบไก่สมุนไพรของเฮาเนาะว้าว
อืม
สบายด
สวัสดี
มุทิตา พากินพาแชบเนาะ
และเมนูมื้อนี้ที่หวานๆของเฮา
มื้อนี้พอมุทิตาอีกค่ะกับหยัง
อบไก่เนาะพี่น้องเนาะ อบไก่ กับแจ่วพริกดิบพี่น้องเลย พักก็ ตรงนี้แหละพี่น้อง
อืมอบ
มามามาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกัน
อบไก่สมุนไพรของเฮาเนาะว้าว
อืม
แซ่บมามา
กับข้าวเหนียวติ๊บเก่าพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียว <laughs> ตีนกุด
อันนี้ตีนฟุต อันนี้ตีนฟุต
มามาพี่น้องมา
จำเจียว
อืม
อืม เจียวเพชร
อืม ไก่นั่นพี่น้องเลย
กินข้าวก่อนจ้ะ
อืม
อืม แซ่บ อืม
แซ่บบ่
แซ่บ ที่มือพอมุทิตาให้แกแล้วพี่น้องมา ทำจากนะ
ไก่ไก่
ดู ขอบพิน ต่อวะ พินคือกัน อืมเลย มีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ยามไฮ่ยามนา
คืออยู่โต๊ะเรียนเบิ้ลมือนะพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดี เหมาะสำหรับการกินแบบนอน จ้า นั่ง
อ๋อ
สบายดี สบายดีนะ สบายดีเอ้ยกินผักบ่ กินตอนบ่แม่ตอนให้ โอ้ ตอนใหญ่ แซ่บ ว้าว แซ่บ
กินลูกกิน
แซ่บ อืม เสียงฝนตกใส่กับสังกะสีมันจะดังแน่เนาะพี่น้องเนาะ เท่าไหร่นอนเลยโอ้ย รับดีได้แหละ บรรยากาศเย็น
กระจายกระดังมา
ๆเอาหาวะ จับวะ เอาหิน เอาหินหน่อย น่าจะแก้
ที่ไหนที่เนาะเบอร์ที่ ต้อง
เป็นพี่ให้น้องเบิ่งแน่เด้อ หินเด้อ ตาหัวมันให้มาตอบผม อืมยำกระถินมาอืม แซ่บ แซ่บบ่วะ แซ่บได้ น่า แซ่บได้ อืม แซ่บแซ่บ อืม อืมแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บยัมมี่ อร่อย ที่นี่จะเจอแน่เนาะ อืม
ขาพี่น้อง
นี่เอามาหนึ่ง
เออ มุทิตา
แซ่บ
แซ่บๆ กินอยู่
แซ่บไข่ ไข่ อ่ะ ไข่พระออก อืม ลืมละ
เออเออ
อืม แซ่บ อืมผม
ไปกินเย็นแต่เช้าพี่น้องเนี่ย
มาว่า อืม โอ้ แซ่บนะพี่น้องอ่ะ มาเนี่ย อิ่มแล้วอิ่มแล้วหมอ
จริงนะ
อิ่มแล้วหมออิ่มแล้วเลย อ่ะก่อนจบคลิปหน้าฝากให้ทุกคนนะ
และเมนูพื้นบ้านของเราเองเนาะเริ่มต้น
พี่น้องเฮา ฝากกดติดตามให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์มุทิตา พากินพาแชบให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้มุทิตา พากินพาแชบขอกล่าวคำว่าสบายดี บาย